สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ที่รักการเดินทางและชื่นชอบรถบ้านทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวแบบละเอียดที่สุดสำหรับรถบ้านที่หลายคนรอคอยจากค่ายฟอร์ดนั่นคือ Ford Camper Van รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงกันมากในแวดวงนักเดินทางและผู้ที่ชอบใช้ชีวิตอิสระบนท้องถนน รถบ้านรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกลและการพักผ่อนในแบบที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายกับสมรรถนะในการขับขี่ที่แข็งแรง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ เพราะรถบ้านรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่หมดจดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ตัวรถใช้โครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงกว่าเดิม เนื่องจากใช้วัสดุผสมอลูมิเนียมและเหล็กกล้าพิเศษที่ฟอร์ดพัฒนามาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด ด้านหน้ารถออกแบบให้ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตาข่ายสีดำเงาพร้อมโลโก้ฟอร์ดที่เด่นชัดตรงกลางกันชนหน้าถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มระยะความสูงจากพื้นทำให้การลุยเส้นทางขรุขระหรือพื้นที่ลาดชันทำได้มั่นใจ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แมทริกรุ่นใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดปรับองศาได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ไฟวิ่งกลางวันเป็นเส้น LED รูปตัว C ที่สวยงามและช่วยให้รถดูทันสมัยกว่าที่เคย ด้านข้างตัวถังเน้นเส้นสายเรียบคมพร้อมแถบโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหรามีรางสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นแร็คหลังคา หรือกล่องเก็บสัมภาระเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่เคลือบสีดำด้านที่เข้ากับยางแบบ all terrain ซึ่งถูกออกแบบให้พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน บริเวณด้านท้ายรถก็ไม่แพ้กันประตูท้ายเป็นแบบเปิดคู่บานกว้างที่ทำให้ขนของหรือขึ้นลงอุปกรณ์แคมป์ได้สะดวก ไฟท้าย LED รูปทรงตั้งสูงแนวตั้งทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้อยู่ไกล กันชนหลังมาพร้อมบันไดเหล็กพับเก็บได้ที่ช่วยให้ปีนขึ้นไปยังหลังคารถได้ง่ายขึ้นเพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือทำความสะอาด ตัวหลังคาได้รับการออกแบบให้มีความสูงพิเศษเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายใน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยืนทำงานหรือประกอบอาหารในรถโดยไม่ต้องก้มตัว นอกจากนี้ยังติดตั้งรางน้ำฝนและแผ่นโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จไฟสำรองให้กับแบตเตอรี่ของระบบไฟฟ้าภายในรถ ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานเมื่อพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ Ford Camper Van 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 3.0 ลิตร V6 ให้กำลังสูงสุดประมาณ 280 แรงม้าและแรงบิดกว่า 600 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการลากจูงและการวิ่งบนทางชัน ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับจังหวะได้ลื่นไหลตอบสนองได้รวดเร็วตามน้ำหนักบรรทุก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับให้เหมาะกับพื้นผิวถนน เช่นโหมดทางเรียบ โหมดโคลน โหมดหิมะ และโหมดออฟโรดหนักๆ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกระหนกคู่และด้านหลังแบบคอยสปริงที่ได้รับการปรับจูนให้รองรับน้ำหนักบรรทุกขณะยังคงความนุ่มนวลขับสบายบนถนนเรียบ ช่วงล่างยังถูกเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเพื่อป้องกันความเสียหายจากหินหรือสิ่งกีดขวาง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้บรรทุกเต็มคัน การเก็บเสียงก็ได้รับการพัฒนาให้เงียบกว่าเดิมมาก ลดเสียงลมและเสียงจากยางทำให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับการเดินทางยาวๆได้ โดยไม่เหนื่อยล้านอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่น Cruise Control แบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ทำให้การเข้าจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายเข้าสู่ภายในรถกันบ้าง Ford Camper Van 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเคลื่อนที่ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง โทนสีอบอุ่นผสมไม้ลายธรรมชาติ และแผงอลูมิเนียมขัดด้าน เบาะนั่งด้านหน้า 2 ที่นั่งเป็นแบบกัปตันซีทอปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ที่พิเศษคือเบาะสามารถหมุนได้ 180 องศา เพื่อหันเข้าห้องโดยสารเวลาจอดพัก พื้นที่ตรงกลางเป็นโซนนั่งเล่นที่จัดเป็นโซฟาทรงแนวสามารถปรับแปลงเป็นเตียงนอนได้สำหรับ 2 คนพร้อมโต๊ะรับประทานอาหารพับเก็บได้ ด้านหลังสุดของรถติดตั้งเตียงแบบยกสูงที่สามารถพับเก็บขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อไม่ใช้งานทำให้รถบ้านรุ่นนี้สามารถนอนได้รวมกัน 4 คนอย่างสบายภายในยังติดตั้งตู้เสื้อผ้าเล็ก ลิ้นชักเก็บของหลายช่องและชั้นวางของด้านบนเพื่อให้จัดเก็บได้เป็นระเบียบ ครัวขนาดกระทัดรัดมาพร้อมเตาแก๊ส2หัว ซิงค์ล้างจาน สแตนเลส ตู้เย็นขนาด 90 ลิตร และไมโครเวฟขนาดเล็กพื้นที่ครัวถูกออกแบบให้มีช่องระบายอากาศและหน้าต่างบานเลื่อนเพื่อระบายควันและกลิ่นอาหาร ห้องน้ำและห้องอาบน้ำในตัวอยู่ด้านข้าง มีชักโครกแบบเทคโนโลยีประหยัดน้ำ อ่างล้างหน้าเล็กและฝักบัวพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถ ทำให้สามารถอาบน้ำได้แม้อยู่กลางป่า ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนสำหรับด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมช่องแอร์กระจายทั่วห้องโดยสารเพื่อให้ความเย็นสม่ำเสมอ หน้าต่างรอบคันติดตั้งม่านกันแสงและมุ้งลวดในตัวเพื่อให้เปิดรับลมธรรมชาติได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแมลง นอกจากนี้ยังมีไฟเลดแบบปรับระดับแสงและไฟอ่านหนังสือเฉพาะจุดเพื่อเพิ่มความสะดวกในยามค่ำคืน ระบบบันเทิงภายในประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพงรอบคัน 8 จุดให้เสียงที่คมชัดและยังมีพอร์ตชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พื้นรถปูด้วยวัสดุกันลื่นและทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลมาดูเรื่องราคากันบ้าง Ford Camper Van 2026 เปิดตัวในตลาดต่างประเทศด้วยราคาประมาณ 72,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจเพิ่มขึ้นถึง 85,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปที่ติดตั้งออปชั่นเต็มรูปแบบ เช่นระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ชุดอัปเกรดครัวเต็มระบบและอุปกรณ์ช่วยลุยออฟโรดเพิ่มเติม เมื่อคิดเป็นเงินไทยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นที่เลือก แน่นอนว่าราคานี้อาจแตกต่างกันไปตามประเทศและตัวแทนจำหน่ายในแต่ละพื้นที่ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการรถบ้านคุณภาพสูงที่ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เพราะไม่เพียงแค่เป็นรถสำหรับเดินทาง แต่ยังสามารถใช้เป็นบ้านพักเคลื่อนที่สำหรับทริปยาวๆได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาโรงแรมหรือที่พักข้างทางเมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Ford Camper Van 2026 เป็นรถบ้านที่ผสมผสานดีไซน์ที่แข็งแรงทันสมัย สมรรถนะเครื่องยนต์และช่วงล่างที่ไว้ใจได้ พร้อมภายในที่สะดวกสบายครบครันสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ เหมาะสำหรับคนที่รักการออกเดินทางแบบรถทริปหรือครอบครัวที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่ไว้ผจญภัยในวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นการลุยภูเขาริมทะเลหรือออกทริปต่างจังหวัดก็สามารถพึ่งพารถคันนี้ได้อย่างมั่นใจ หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่มีทั้งความทนทาน ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย Ford Camper Van 2026 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างจริงจัง และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลครบถ้วนและช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถบ้านและยานยนต์รุ่นใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ